สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องนัทนะคะ พอดีมี FC ของอิหล่าอุ๋งอิ๋งได้ทักมาบอกนัทเนาะจ้ะว่าเจอเว็บพนันเยอะเลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ มาเยอะมากนะคะ ยิ่งลบกะแฮ่งมานะคะ รายงานได้กะแฮ่งมานะคะ แตกพาดๆเลยนะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าอย่าหาทำนะคะ คุณ ช่องของนัทบ่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะว่าช่องของนัทบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนรู้เห็นนะคะ ซึ่งจู่ๆนะคะ ตั้งแต่นัททำคลิปเกี่ยวกับอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็มีเว็บพนันแบบว่ามาแบบเป็นหางแถวเลยนะคะ ทุกครั้งที่นัทโหลดคลิปลงนะคะ ก็จะเด้งปึ้งเข้ามาเลยนะคะ เป็นปืดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าอย่าหาทำนะคะ แล้วก็นัทอยากจะเตือน FC เด้อจ้ะ อยากจะเตือน FC ทุกๆท่านเลยเด้อค่ะ ที่ติดตามนัทอยู่ FC ทางบ้านที่บ่ค่อยรู้อีหยังเนาะจ้ะ ห้ามกดเข้าไปในลิงก์ต่างๆ ที่เขาเจ้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของนัทนะคะ ซึ่งบ่ได้มาเบิ่งคลิปหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเวลานัทโหลดคลิปลงนี่เด้งมาเต็มเลยนะคะ นัทก็พยายามบล็อก พยายามลบออกเรื่อยนะคะ ยิ่งเฮาลบก็แฮ่งแต่แตกมาเยอะเลยนะคะ บ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ อย่ามาห้อยใต้คลิปคนอื่นเขานะคะ อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจผิด นัทอยากจะมาชี้แจงนะคะ ว่าช่องนัทแบบว่าเจอระบาดหนักเลย ช่องนัทโดนรุมตอนเนี้ยนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่านัทอาจจะโดนนะคะ อาจจะโดนทำโทษก็ได้ เพราะว่านัทบ่มีส่วนรู้เห็น บ่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่จู่ๆคุณมาทำแบบเนี้ย คุณมาหากินแบบเนี้ย อย่านะคะ อย่ามาหากินใต้คลิปของคนอื่นเขานะคะ เว็บพนัน ฝากนะคะ ฝากอย่ามายุ่งนะคะ อย่ามายุ่งกับช่องของนัทนะคะ ไปไกลๆนะคะ อยากจะไปทางไหนก็ไปนะคะ บ่ต้องมายุ่งนะคะ อย่ามาอันนี้เถาะ เพราะว่าช่องของนัทบ่ได้ช่องดังช่องอีหยัง ช่องเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆ คนติดตามก็บ่ค่อยหลายปานใดนะคะ ก็พอมีคนเบิ่งอยู่ แต่ว่าหลังจากที่นัทมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็มาเป็นปืดเลย บ่รู้ว่ามาจากไสนะคะ เต็มเลยนะคะ เว็บพนันนะคะ ขอเตือนไว้ตรงนี้นะคะ ว่าบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอิหยังทั้งสิ้นกับเว็บพนันนะคะ ซึ่งนัทก็อยากจะฝากไปถึงพ่อๆแม่ๆเด้อจ้ะ แล้วก็ลุงป้าน้าอา พี่น้อง ญาติพี่น้องหรือไผก็ซ่าง ห้ามกดเข้าไปนะคะ ถ้าสงสัยมันหลาย สงสัยจั่งซั้นจั่งซี้ เชิญชวน มีการเชิญชวนหยัง มันบ่เกี่ยวข้องกับนัทเด้อจ้ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าช่องของนัทเป็นการเชิญชวนเว็บพนันอิหยัง บ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ช่องของนัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งบ่แม่นเฉพาะทางบ้าน ทางพ่อๆแม่ๆบอกนัทเนาะค่ะ ซึ่งบ่แม่นแค่พ่อๆแม่ๆมาบอกนัทเด้อจ้ะ โตนัทเองนัทก็เห็น นัทผิดสังเกตคือกันนะ นัทก็พยายามทยอยลบ แล้วก็รายงาน แล้วก็บล็อกนะคะ แล้วก็หลังจากหั้นพอตนัทโหลดคลิปลง ปืดมาบาดนี้พี่น้องจ๋า มาแบบบ่ได้มาเบิ่งคลิปให้เฮาดอก แต่ว่ามาแสวงหาผลประโยชน์ใต้คลิปคนอื่น อย่าหาทำนะคะ เว็บพนันนะคะ คุณคิดว่าคุณมาห้อยของคนอื่น มาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน แล้วช่องเขาก็เดือดร้อนด้วย พยายามนะคะ พยายามอย่ามายุ่งกับช่องของนัทนะคะ ไปไกลๆนะคะ ไปไกลๆ บ่ต้อนรับ ไม่ขอต้อนรับเว็บพนันนะคะ แล้วก็ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ บ่สนับสนุนเว็บพนันเด้อจ้ะ ไปไกลๆเด้อ อย่ามาห้อยใต้คลิป อย่ามาอันนี้เนาะค่ะ เพราะหยังที่นัทมาเว้ามาชี้แจงอยู่นี่ เพราะหยัง เพราะว่านัทย้านช่องนัทโดนปิด หรือว่าบางคนบ่รู้อาจจะคิดว่านัทเชิญชวน แล้วก็รายงานนัท บัดนี้ช่องนัทก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามายุ่งกับช่องของนัทนะคะ ไปไกลๆนะคะ ถ้าบ่ซั้นนัทจะบล็อกนะคะ บล็อกให้ถึงที่สุดนะคะทุกคน พ่อๆแม่ๆ อย่าหลงไปกดเป็นอันขาดเด้อจ้ะ ถ้าเห็นกับบอกนัทก็ได้ หรือว่าซอยเป็นหูเป็นตาให้นัทแหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าเห็นก็อย่าไปเผลอคลิกเลยเด้อจ้ะ อย่าไปเผลอ อย่าไปเผลอคลิกเข้าไปด้วยความสงสัย สงสัยได้ แต่ว่าห้ามคลิกเข้าไปเด็ดขาด ห้ามหลงเข้าไปเด้อจ้ะ พ่อๆแม่ๆ นัทเตือนพ่อๆแม่ๆเด้อจ้ะ FC ของอิหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ของนัทเนาะค่ะ อย่าเผลอคลิกเข้าไปนะคะ เพราะว่านะคะ เดี๋ยวเสียรู้นะคะ เดี๋ยวพ่อๆแม่ๆจะเสียรู้ เขาเจ้าจะเชิญชวนไปแบบในทางแบบผิดกฎหมายจั่งซี้เด้อจ้ะ ห้ามเด็ดขาดเด้อจ้ะ ที่นัทออกมาเว้ามาหยัง นัทแบบว่าอยากเตือนเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีช่องใหญ่เนาะค่ะ อย่างเช่น ช่องอาจารย์ครูเสกสรรปั้นยูทูบก็ได้ออกมาเว้าชี้แจงนะคะว่ามีเว็บพนันมาห้อยเยอะเลยนะคะ ช่องอาจารย์เสกสรรปั้นยูทูบก็ได้มาออกมาบอกมาสอน เฮ็ดคลิปมาสอนเกี่ยวกับแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดจะบล็อกเขาเจ้าได้ เฮ็ดจั่งใดจะแบบจัดการกับลิงก์พวกนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาแบบว่าบล็อกธรรมดา มันก็ยิ่งแตกดอกออกลูกมาเยอะเลยนะคะ แค่เฮาบล็อกคำนี้มันก็บ่มีผล มันก็แตกมาคือเก่าหลังจากเฮาโหลดคลิปใหม่จั่งซี้นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็มีวิธีบอกนะคะ ว่าให้ต้องเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้นะคะเนาะ นะ ก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะ ก็นะคะ ขอเตือนนะคะ อย่ามายุ่งกับช่องของนัทนะคะ อยู่ใครอยู่มันนะคะ แล้วมันเป็นสิ่งบ่ดี สิ่งผิดกฎหมาย อย่ามายุ่งกับช่องของนัทเด้อจ้ะ นัทไม่มีการสนับสนุนเล่นการพนันทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเว็บพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ อย่ามาห้อยนะคะ อย่ามาห้อย อย่ามาอีหยังอยู่ใต้คลิปของนัทนะคะ นัทต้องการให้ช่องของนัทแบบว่าสะอาดแบบเคลียร์ บ่มีปัญหา แต่กี้นะ ช่องของนัทก็บ่มีแบบว่ามาห้อยแบบนี้เด้อ บ่เคยมี เพิ่งมาเจอเนี่ยค่ะ เพิ่งมาเจอหลังจากที่นัทแบบว่าเริ่มต้นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ บ่รู้ว่ามาแต่ไสนะคะ มาเต็มเป็นปืดเลยนะคะ ช่วงนี้ระบาดหนักนะคะทุกคน ช่องนัทเจอรุมนะคะ ซึ่งมี FC แค่บ่กี่คนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนัท แล้วการที่มาห้อยใต้คลิปเฮา มันอาจจะมีผลแบบว่า มันเป็นการแบบว่าทางระบบอาจจะเข้าใจผิด แล้วทำให้ปิดค่าการมองเห็น และเฮ็ดให้คนบ่ค่อยเห็นคลิปของนัทนะคะ ซึ่งอย่าหาทำนะคะ ฝากถึงนะคะ เว็บพนัน อย่ามายุ่งกับคลิปของนัทนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ไปไกลๆเลยนะคะ อย่ามาใกล้คลิปของนัทเด้อจ้ะ อย่ามาห้อย อย่ามาหยังนะคะ ไม่อนุญาตนะคะ อุตส่าห์เตือนไปแล้วนะคะ อุตส่าห์บอกไปแล้ว ลบก็ลบ บล็อกก็บล็อก ก็ยังแต่เสวอเสวมาห้อยใต้คลิปนะคะ บอกตรงนี้นะคะว่าอย่ามายุ่งกับคลิปของนัทนะคะ ซึ่งนัทบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง บ่มีส่วนรู้เห็นนะคะ ซึ่งนัทออกมาเว้านี่ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่านัทบ่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด บ่อยากให้ FC เข้าใจผิด บ่อยากให้พ่อๆแม่ๆหรือผู้ใดที่เข้ามาก็สิว่า อุ๊ย อันช่องสาวอันนี้คือจั่งเว็บพนันหลายแท้ ห้อยเต็มแท้ บ่แม่นสนับสนุนกันบ่ บ่แม่นเด้อจ้ะ บ่แม่นเด้อ นัทบ่ได้สนับสนุนอิหยังทั้งสิ้น นัทบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง บ่มีส่วนรู้เห็นหยังทั้งสิ้นเด้อจ้ะ แล้วก็ช่องยูทูบท่านอื่นๆนะก็ฝากเตือนเด้อจ้ะ ให้ระมัดระวังเนาะค่ะ ซึ่งนัทก็เจอระบาดหนักตอนนี้นะคะ ก็ช่องอื่นๆถ้าเจอแบบนี้ฟ้าวบล็อกเด้อค่ะ ฟ้าวบล็อกก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่แบบระบบจะเข้าใจผิดนะคะ ก่อนที่ AI จะเข้าใจผิด บางคนนัทไปเห็นคลิปบางคนบอกว่า เขาเจ้าถูกทำโทษ ทั้งๆที่เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด บ่ได้สนับสนุนช่องเว็บพนันใดๆทั้งสิ้น แต่พวกเนี่ย พวกแตกออกนอกนอเนี่ย มาห้อยใต้คลิปเขาเจ้า จนทำให้ระบบเนี่ยเข้าใจผิด จนปิดช่องเขาเจ้าไปนะคะ เขาเจ้าโดนไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน มันจะเป็นปัญหาของเรา ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ อย่ามายุ่งนะคะ อย่ามายุ่งกับช่องของนัทนะคะ ไปไกลๆเด้อจ้ะ ไปไกลๆ บ่สนับสนุน บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหยังทั้งสิ้นนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังแตกมาอีกนะคะ ถ้าคุณยังมาห้อยอีกนะคะ นัทจะจัดการนะคะ นัทจะจัดการคุณเด็ดขาดเลยนะคะ ให้มันรู้ไปสิ ต่อให้คุณมีมากส่ำใด ข้อยก็จะจัดการเจ้าให้มันเบิดซากนะคะ ข้อยจะจัดการเจ้าให้เบิดซากนะคะ อย่าสิมาห้อยคลิปของคนอื่นเขานะคะ อย่าสิมาหวังผลประโยชน์กับคลิปคนอื่นเขา ซึ่งเขาบ่มีส่วนรู้เห็นหยังเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเฮ็ดให้คนอื่นเข้าใจผิดนำนะคะ อย่ามายุ่งนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งชมคลิปของนัทนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเด้อจ้ะ บ่แม่นแค่ช่องของนัทเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าไปช่องของคนอื่นต่างๆนะคะ ช่องต่างๆ ช่องยูทูบต่างๆ แล้วเจอแบบว่าที่แบบว่าเป็นลิงก์ เป็นภาษาอังกฤษแน่ แล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ แบบเชิญชวนแบบให้เป็นพนันได้กำไรจั่งซี้ อย่าเด็ดขาด อย่าคลิกเข้าไปเด้อค่ะ เป็นกลลวงนะคะ เป็นกลลวงของพวกเว็บพนัน พวกหาผลประโยชน์นะคะ ซึ่งอย่าเผลอคลิกเข้าไปนะคะ ถ้าเผลอคลิกเข้าไป คนใดบ่รู้ก็เสียรู้เสียเงินนะคะ นัทออกมาเตือนนะคะ เพราะว่าของนัท ช่องนัทเจอระบาดหนักมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ นัทก็มีเรื่องมาแค่นี้ละค่ะ มื้อนี้บ่ได้เว้าเกี่ยวกับอิหล่าอุ๋งอิ๋งหรอกค่ะ เอาไว้มื้อหลังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็แค่อยากจะมาแบบว่าชี้แจง อยากจะมาแบบว่าเว้าเตือนพ่อๆแม่ๆนะคะ FC นะคะ ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้อง หรือว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของนัท อย่าเผลอไปกดเป็นอันขาดนะคะ เด็ดขาดนะคะ อย่าไปกดนะคะ อย่าไปกดเข้าไป อย่ากดเข้าไปนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่สามารถไว้ใจอะไรได้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ โลกเฮาทุกวันนี้มีแต่หลอกลวงสารพัดนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อิหยังสารพัด มาแบบหลายรูปแบบนะคะ แตกต่างกันออกไปเนาะค่ะ ให้ระมัดระวังดีที่สุดนะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ คลิปนี้มีประโยชน์จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ